โอ้โห ป้าคะ นี่ป้าทำซะสะอาดเอี่ยมเลยนะคะเนี่ย ขอบคุณมากเลยนะคะ เหนื่อยแย่เลยใช่ไหมคะเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของป้าเองคุณคะเมื่อกี้ป้าทำเกินไปครึ่งชั่วโมงนะคะแต่ป้าไม่คิดเงินหรอกค่ะ
ได้ยังไงกันล่ะคะป้า ป้าทำงานเกินเวลาตั้งครึ่งชั่วโมงแบบเนี้ยเดี๋ยวหนูโอนทิปเพิ่มให้ป้าแล้วกันนะคะ เออป้าคะ แล้วก็นี่ ป้าช่วยจดเบอร์ของป้าให้หน่อยแล้วกันนะคะ เผื่อครั้งหน้าเนี่ยหนูจะได้เรียกให้ป้ามาทำความสะอาดให้อีก
ได้ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะคะป้า แล้วก็หนูโอนทิปเพิ่มเข้าไปในแอปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ขอบคุณมากนะคะหนูนั้นป้าทำงานเรียบร้อยแล้วป้าไปก่อนนะคะ
ได้ค่ะ ไว้เจอกันค่ะ
ฮัลโหลผู้จัดการคะ เออ ฉันขอถามหน่อยค่ะแล้วงานต่อไปฉันจะไปที่ไหนหรอคะ
อ๋อ วันนี้ป้าไม่มีคิวแล้วนะครับ
ฮะ ทำไมล่ะคะ
อ้าว ก็วันนี้ป้าทำไป3 งานแต่ป้าใช้เวลานานมากเลยอะระบบมันก็เลยจัดงานให้คนอื่นแหละครับป้า
คุณผู้จัดการคะ ป้าก็ไม่ได้ทำช้าขนาดนั้นนะ ป้ายังทำความสะอาดอย่างเรียบร้อยเลยและลูกค้ายังให้ทิปป้าเพิ่มเลยนะ
ป้าครับ แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรล่ะครับ ระบบเนี่ยมันดูที่ระยะเวลาในการทำงาน ป้าดูคนอื่นสิครับคนอื่นเนี่ยเขาได้วันละ5 งานป้าจะไปสู้เขาได้ยังไงอะ
อะไรนะ วันละต้องห้างานแล้วอย่างเงี้ยมันจะทำความสะอาดได้ดีหรอคะ
เรื่องนั้นผมไม่สนครับ อันนี้มันคือกฎบริษัทใครเร็วคนนั้นก็ได้คิวเยอะครับแค่นี้นะครับป้า
ป้าต้องไปก่อนนะคะพอดีมันครบชั่วโมงแล้ว
ป้าคะ เราห้องครัวป้าทำหรือยังอะคะแล้ววันนี้หนูยังไม่เห็นป้าถูบันไดให้หนูเลยอะนี่ป้ายังไม่ได้ถูใช่ไหมคะ
ป้าทำครบ3 ชั่วโมงแล้วค่ะป้าต้องไปทำบ้านอื่นต่อ
ป้าคะแต่ว่ารอบก่อนเนี่ยป้ายังทำเกินเวลาได้แล้วก็ทำให้หนูจนเสร็จครบทั้งบ้านอะทำไมรอบนี้ถึงทำให้ไม่ได้ล่ะคะ
งั้นเดี๋ยวคุณก็ลงงานใหม่เลยนะคะเดี๋ยวป้าต้องไปทำบ้านอื่นต่อค่ะและเดี๋ยวป้าจะกลับมาทำให้อีกนะคะ นั้นป้าไปก่อนนะ
ป้าเดี๋ยวก่อนสิคะป้า อะไรของป้าเขาวะเนี่ย
ป้าครับ ช่วงนี้ลูกค้าคอมเพลนมาเยอะมากเลยนะครับว่าป้าทำงานไม่สะอาดเลย ถ้างั้นรอบนี้ผมขอหักเงินป้าก่อนนะครับ
อะไรนะคะ จะมาหักเงินป้าได้ยังไง
ป้าครับก็ป้าเป็นคนทำผิดเองป้าจะไปโทษใครได้ล่ะครับ
ก็บ้านหลังนั้นน่ะมันต้อง200 ตารางเมตร จะให้ป้าทำเสร็จภายใน3 ชั่วโมงได้ยังไงพอป้าทำงานละเอียดเรียบร้อย คุณก็จะไม่ให้คิวป้าเพิ่มและตอนป้าทำงานลวกๆคุณก็จะมาหักเงินป้าและอย่างเงี้ยคุณจะให้ป้าทำยังไงอีก
ก็ป้าครับนี่มันคือกฎบริษัท ป้าอย่ามาเถียงผมเลยป้าอยากโดนไล่ออกเหรอครับ ป้าจะไปไหนครับ
ป้าไม่ทำแล้วป้าขอลาออก
ดีครับป้าอยากลาออกเนี่ยก็ตามสบายเลยครับเพราะมีคนเนี่ยรอทำงานนี้เยอะมากรีบไปเลยครับ
ค่ะ ฉันเพิ่งทำเสร็จอะค่ะกำลังจะรีบไปนะคะ
นี่ผมให้เวลาคุณ10 นาทีนะถ้าคุณไปไม่ทันเนี่ยก็ไม่ต้องทำแล้วแค่นี้แหละ
ได้ค่ะได้ค่ะ เดี๋ยวฉันรีบไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะ ค่ะ
โอ๊ย นี่ ฉันช่วยนะคะ นี่ คุณคะไม่ต้องรีบก็ได้ค่ะค่อยๆเดินนะคะของพลุงพลังเต็มไปหมดเลยอะ
จะไม่ได้รีบได้ไงล่ะคะคุณ ก็ตอนเนี้ยในแพลตฟอร์มเนี่ยมันต้องทำงาน5งานต่อวันค่ะ ถ้าเกิดว่าทำไม่ทันเนี่ยก็จะไม่ได้งาน แล้วถ้าเกิดทำไม่สะอาดเนี่ยก็จะโดนหักเงินด้วยอ่ะ งั้นเดี๋ยวฉันรีบไปนะคะ
นี่ค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขยะนั้นฉันเอาไปทิ้งให้ก็ได้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
อ๋อที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เอง ถึงว่าวันนี้ถึงได้รีบขนาดนั้น ทุกคนคะ ทุกคนคิดว่ามายควรทำยังไงดีคะ มายควรช่วยเหลือคนที่ถูกกดขี่ในด้านของแรงงานแบบนี้ดีไหมคะถ้าเกิดมายควรช่วยเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ
ฮัลโหลค่ะ
ป้านิดคะ วันอังคารหน้าป้ามาทำความสะอาดให้หนูหน่อยแล้วกันนะคะ ทำให้สะอาดเอี่ยมอ่องเลยนะคะ รอบนี้ป้าไม่ต้องกังวลแล้วนะ หนูไม่เรียกผ่านแพลตฟอร์มไม่เรียกผ่านแอปอะไรทั้งนั้นแหละ หนูเรียกป้าโดยตรง แล้วก็จะให้เงินสดกับป้าเลย
ป้าขอบคุณหนูมากเลยนะคะ วันอังคารเหรอคะได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวป้าจะไปนะคะ
เจอกันนะคะป้า
เช็คดูหน่อยดีกว่าเว้ยแม่บ้านเป็นไงกันบ้างวะ ถูกร้องเรียน แม่บ้านรวมตัวลาออก งานทั้งหมดถูกยกเลิก เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะทำไมไม่มีใครรับงานเลยวะ
ทีม นี่คุณทำบ้าอะไรเนี่ยฮะ ทำไมลูกค้าถึงโทรมาด่าบริษัทเราจนสายไหม้แบบนี้ บอกว่าไม่มีแม่บ้านมาทำความสะอาด
คือ พอดีว่า ไอ้พวกนั้นมันอึดอัดนะครับ ผมก็เลยจัดการระบบใหม่หมดเลย
เหรอ แล้วทำไมลูกค้าบอกว่าพนักงานของเราเนี่ยทำงานไม่สะอาดเลย บางคนทำงานจนเป็นลม แบบนี้มันเหมาะสมแล้วเหรอ ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป คุณไม่ต้องมาทำงานอีกแล้ว
คือฟังผมก่อนนะครับคือผมทำทุกอย่างเพื่อบริษัทนะครับ
บริษัทของเราไม่ต้องการคนที่มองไม่เห็นความเป็นคนของคนอื่นหรอกนะ
หัวหน้าครับ อะไรวะเนี่ย ฮัลโหล
ฉันเห็นข่าวแล้วนะ นายไล่แม่บ้านออกเป็น10 คนน่ะ สุดท้ายโดนไล่ออก เดี๋ยวล่ะ เราเลิกกันเถอะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิ โอ้โห
เป็นไงคะป้า สบายใจขึ้นไหมคะ
สบายใจมากเลยค่ะขอบคุณหนูมากนะอย่างน้อยป้าก็จะได้ไม่ต้องอยู่กับคนแบบนั้นอีก
ดีแล้วล่ะค่ะป้าทำงานเป็นอิสระแบบนี้ หนูก็รู้จักนิสัยของป้าอยู่แล้วยังไงหนูก็จะจ้างป้าเรื่อยๆนี่แหละค่ะ หนูโอนให้ป้าเพิ่มแล้วนะคะ เดือนนี้ป้าจะได้ไม่ต้องวิ่งงานให้เหนื่อยมาก
ขอบคุณหนูมากเลยนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ งั้นเดี๋ยวป้าขอตัวทำความสะอาดก่อนนะคะ
ค่ะ
อย่าคิดว่าการกดขี่คนอื่นจะไม่ย้อนกลับมาทำร้ายชีวิตตัวเอง